พี่น้องครับ อันดับต่อจากนี้ไป พี่น้องจะได้ฟังกำลังใจจาก ปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่ง ท่านเป็นอดีตนักการเมืองอาวุโสของภาคใต้ ปัจจุบันท่านเป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นนักธุรกิจ แต่วันนี้ท่านจะมาพูดให้ข้อคิดกับพี่น้องพันธมิตรในการต่อสู้ขอพี่น้องได้พบกับลุงเกษมเจริญพานิชครับ
อ่าลุงเกษมมาแล้วนะคะพันธมิตร ลูกดินรักชาติบอกว่ามาด้วยนะคะเชิญค่ะ
กราบสวัสดีพี่น้องพันธมิตรที่เคารพรักทุกท่านทั้งที่อยู่หน้า เวทีตรงนี้หน้าเวทีแห่งนี้และอยู่ที่บ้าน และอยู่ทั่วโลกนะครับ ในโอกาสวันนี้ ก็ได้เห็นความเพียร ของพี่น้องโดยเฉพาะ น้องที่เต้นฮูลาฮูปเมื่อตะกี้นะครับพี่น้อง ผมได้สัมภาษณ์หลังเวที แกต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งเลยนะครับกว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ ครับไม่ใช่ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันหรือกี่ชั่วโมงแล้วทำได้อย่างนั้นนะครับต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งเหมือนกับพระมหาชนกไงครับพี่น้อง พี่น้องเคยได้อ่านไหมครับ พระมหาชนกอะครับ อ่า พี่น้องที่มาทำหน้าที่อยู่ณที่นี้เนี่ยนะครับ ก็มีความเพียรเหมือนพระมหาชนก พระมหาชนก อยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ว่ายน้ำ ไม่ได้คิดหวังพึ่งสิ่งใดเลย หวังพึ่งแรงตัวเอง ถ้าหากจะตายก็ขอให้ตายด้วยความเพียร แล้วพระมหาชนก ก็ได้รับ การยอมรับว่ามีความเพียรชั้นสูง จนกระทั่ง นางเมขลา ต้องยื่นมือมาช่วย นี่แหละครับพี่น้อง สุดท้ายการต่อสู้ของเราก็เช่นกัน เราต้องเอาความสงบพี่น้อง เอาความสงบนี่ไปสยบความเคลื่อนไหว รัฐบาลนี้ยิ่งเคลื่อนไหวหนักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เราต้องใช้ความสงบของเรา ระงับสติอารมณ์ของเรา ต่อสู้กับความเคลื่อนไหวนี้ ใช้ความสงบอย่างเดียวสยบความเคลื่อนไหวของเขา ครับเหมือนกับในหนังจีนที่เขาว่ากันนะครับพี่น้องในหนังสือในหนังกำลังภายในทั้งหลาย ก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยมีความเพียรเช่นนั้นตลอดไปจนกระทั่งเราบรรลุความสำเร็จ พี่น้องครับ ที่เขาออกกฎหมายความมั่นคงมาสู้กับเราเนี่ยนะมาทำร้ายเราหรือมากลั่นแกล้งเราเนี่ยณวันนี้เนี่ย มันเป็นการกระทำของคนขี้ขลาดครับพี่น้องขี้ขลาดตาขาว พวกเราเป็นผู้กล้า ใช่ไหมครับ พวกเรานี่คือผู้กล้าทั้งหลาย ไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวอย่างเขาเลย เรามาสู้เพื่อแผ่นดิน เรามาสู้เพื่อไม่ให้มีการ เอาแผ่นดินของเรานี่ ไปขึ้นกับเขมร เพราะในอดีตพี่น้องครับ เราเสียเสียมราช พระตะบองศรีโสพลไปแล้วในสมัยฝรั่งเศส ล่าเมืองขึ้น อันนี้นี่ผมอยากจะถามพี่น้องสักคำ ว่าพี่น้องครับถึงเวลาที่เราจะทวงคืนไหมครับ ถึงเวลาไหมครับ ถึงเวลาไหมครับพี่น้อง ถ้าถึงเวลาแล้วตบมือหน่อยครับ เราไม่ใช่จะเอาคืนแค่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะเรามีความมุ่งหมายที่จะต้องเอาพวกเสียมราชพระตะบองและศรีโสพลกลับมาด้วย ก็ให้มันรู้ไป นี่คือข้อต่อรองครับพี่น้อง ถ้าตราบใดที่เรายังไม่บุกยังไม่ทำถึงขนาดนี้นะครับ พวกเขมรก็จะได้ใจครับพี่น้อง แล้วเราไม่สามารถที่จะไปต่อรองอะไรเขาได้บนโต๊ะเจรจา เราต้องอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบถึงจะเจรจากับเขาได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่จะให้ได้ได้เปรียบนี่นะเราก็ต้องเล่นแบบนี้เล่นบทนี้ครับพี่น้องครับไม่ใช่เล่นด้วยความเหี้ยมโหด อย่างของประเทศจีนนี่ครับพี่น้องเฉินเหล่าซือเมื่อวานก็ได้บอกกับผมว่า ประเทศจีนเนี่ยเคยถูกอินเดีย ทหารอินเดียเข้ามาบุกรุกพื้นแผ่นแผ่นดินของจีน จีนเมื่อรู้รัฐบาลจีนรู้ข่าว ก็ส่งทหารเข้าไปขับไล่ ต่อสู้กันต่างฝ่ายต่างก็ตายต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บ สุดท้ายจีนชนะ แล้วก็ จับเอาเฉลยศึก ริบเอาอาวุธสงคราม แล้วก็ส่งคืนให้แต่ว่าบอกก่อนว่านะครับก่อนที่จะส่งคืนเนี่ยบอกก่อนว่านี่แผ่นดินของกูนะแผ่นดินของจีนนะครับ ต่อไปมึงอย่าบังอาจเข้ามาอีก แล้วปรากฏว่าประเทศอินเดียก็ไม่เคยขยับเข้าไปอีกเลยครับพี่น้อง ของเราถ้าเราทำได้อย่างนี้ถามว่าเราจะ ดีขึ้นไหมครับ ลูกหลานเราจะได้มีที่อยู่ที่ทำมาหากินต่อไปไหมครับ ครับพี่น้องครับ ก็อยากจะฝากกับพี่น้องว่า ถ้าหากว่าเราจะมีความ มั่นคงในแผ่นดินจริงๆแล้ว เราต้องมีรัฐบาลที่ดี เราต้องมีรัฐบาลที่บริสุทธิ์ยุติธรรม เราต้องมีรัฐบาลที่กล้าหาญไม่ใช่เรามีรัฐบาลที่ช่อราชบังหลวง ช่อแม้กระทั่งความเป็นอยู่ตาดำของชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเรา ข้าวยากหมากแพงกำลังเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องเอ้ย แล้วเราลูกหลานเราในอนาคตเราจะอยู่กันได้ยังไง นะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้ตระหนัก ได้มีสติ สู้กับเขา เราอย่ายอมแพ้นะครับพี่น้องเพื่อนผม นั่ง อยู่หน้าจอทีวี ก็ยังทนไม่ได้ก็อุตส่าห์ส่งเงินฝากเงินผมมาก็เห็นว่าผมเนี่ยมาขึ้นเวทีทางพันธมิตร ก็ฝากเงินผมมา หมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทให้กองทัพธรรม อีก สองพัน บาท ช่วยเรื่องเอ่อทวงคืนเขาพระวิหารทวงคืนแผ่นดินของเรา ทั้งหมดรวมมา หมื่นสองพัน บาท พี่น้องครับเพราะว่ากองทัพธรรม ก็คือปากท้องของพวกเราใช่ไหมครับ พวกเราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะเรามีกองทัพธรรม เป็นกำลังหลักในการสนับสนุนในด้านอาหารครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องอย่ากินทิ้งกินขว้าง ข้าวทุก เม็ด มีค่านะครับพี่น้องคนที่อดอยากกว่าเรายังมีอยู่ในแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้น ทุกคำ ข้าวทุกเม็ดที่พี่น้องกินเข้าไปโปรดได้สำนึกว่าเกิดจากแรงกายแรงใจ ของพี่น้องชาวพันธมิตรเราทั่วประเทศ รวมทั้งเกษตรกร รวมทั้ง สมาชิกของกองทัพธรรมที่ทำการเกษตรอยู่ณวันนี้ นะครับพี่น้อง ก็อยากจะฝากพี่น้อง ว่า ให้มีความเคารพ ในแม่ทั้งสี่ด้วยครับพี่น้องครับ แม่ ที่หนึ่ง ก็คือแม่บังเกิดเกล้านะครับพี่น้อง อย่างที่แม่ของคุณวีระ เป็นห่วงลูกชาย พี่น้องคิดดูดิครับ แม่ ห่วงขนาดไหน ลูกชายต้องมาติดคุกในต่างแดน ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นอาชญากร ทั้งทั้งที่ได้ไปทำความดีเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่กลับถูกยัดเยียดข้อหา โดยฝีมือของคนไทย ใช่ไหมครับพี่น้อง ถามให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ มันชัดเจนครับพี่น้องครับ แล้วมีการช่วยเหลือไหมปากพูดว่าช่วยเหลือทุกวิถีทางแต่การกระทำไม่มีเลยครับพี่น้อง กาลเวลามันพิสูจน์มาแล้วครับพิสูจน์มาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับ ว่าไม่มีการกระทำอะไรของรัฐบาลนี้เลย ถ้ากระทำนี่นะครับพี่น้องเราจะไม่มีโอกาสได้มาชุมนุมกันอยู่อย่างนี้หรอกครับ ถูกไหมครับพี่น้องครับ ทีนี้แม่ที่สองครับพี่น้อง คือแม่คงคา เราอย่าทำให้แม่คงคานี่ต้องแปดเปื้อน ด้วยสิ่งกระปรกต่างๆไม่ว่าด้วยขยะ ไม่ว่าด้วยสารเคมีต่างๆพี่น้องครับ ได้โปรดเถอะครับ รักษาพระแม่คงคาของเราไว้ ให้สะอาดบริสุทธิ์เพื่อให้คนไทยทั้งชาติได้ใช้ในการอุปโภคและบริโภคต่อไปนะครับพี่น้องอย่างยาวนานด้วยอย่างยั่งยืนด้วย นะแม่ที่สามที่ผมอยากจะฝากพี่น้องไว้คือแม่โพสพครับพี่น้องครับ แม่โพสพคือข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับพี่น้อง นะ แล้วก็แม่ที่สี่ คือแม่พระธรณีครับแม่ธรณี ที่ดูแลแม่โพสพทำให้เรามีข้าวกินมีอาหารกินอยู่ทุกวันนี้อาหารทุกอย่างที่พี่น้องได้กินกันอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากแม่ธรณี นะครับเราปลูกทุกอย่างบนแม่ธรณีแม่ธรณีจะต้องไม่มีสารเคมีจะต้องไม่มีสารพิษ เข้ามาทำลายครับพี่น้องแล้วสุขภาพพี่น้องก็จะดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ผมคิดว่าจะพบพี่น้องได้เพียงแค่นี้แต่ก่อนที่จะลงจากเวทีนี้ ผม ขออ่านบันทึก ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับ ให้รัฐบาลชุดนี้ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งจนกว่าเขาจะพ้นจากหน้าที่ เจอบันทึกนี้ ให้เอาคำต่อไปนี้ของกูไปประกาศให้รู้ว่า กู กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้เป็นโอรสของพระปิยมหาราช ขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษ ได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตเข้าแลกไว้ ไอ้อีมันนามันผู้ใด คิดบังอาจทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริตก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่กูจะสังหารพลานสิ้นทั้งโคตร ให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกู ตราบใดที่คำว่าอาภากร ยังยืนหยัดอยู่ในโลก กูจะรักษาแผ่นดินสยามของกู ลูกหลานทั้งหลาย แผ่นดินใด ให้เรากำเนิดมาแผ่นดินใด ให้ที่ซุกหัวนอน ให้ความร่มเย็นเป็นสุข มิให้อนาทรร้อนใจ จงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น ครับพี่น้องครับ นอกจากความซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้นแล้วเราต้องกตัญญูรู้คุณครับพี่น้องครับที่พี่น้องมาทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการใช้หนี้แผ่นดินคือการกระทำเอ่อเขาเรียกว่า กระทำตอบแทนต่อผู้มีพระคุณครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องพี่น้องทุกท่านจงมีสุขภาพ กำลังใจที่ดีแล้วก็อย่าลืมนะครับมีสติอย่าให้พร่องความเศร้าหมองจะหมดไปครับพี่น้องครับขอกราบสวัสดีพี่น้องเพียงแค่นี้ครับผม
พี่น้องครับ คนดี ทำให้พระแม่คงคา ไม่เจ็บป่วย เกษตรกรที่ดี ทำให้พระแม่ธรณีไม่เจ็บป่วยด้วยสติปัญญาและความเพียรครับพี่น้อง